สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับ ที่เขตทวีวัฒนานะครับ ตอนนี้อยู่ที่หน้าสาขาการท่องเที่ยวและสาขาการโรงแรมคณะศิลปศาสตร์นะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับคณะศิลปศาสตร์ สาขาการท่องเที่ยวและการโรงแรมของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีกันนะครับ ตามมาดูเลยครับ สาขาการท่องเที่ยวและสาขาการโรงแรม มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีของเรานั้นนะครับ นับว่าเป็นแหล่งผลิตบุคลากรคุณภาพ เพื่อป้อนสู่ตลาดอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับ บุคลากรของเรารับประกันได้เลยว่า หลังจากเรียนจบจากที่นี่มีงานทำแน่นอนและเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยว เพราะที่นี่เรามีโรงแรมนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นศูนย์ปฏิบัติการหลักสูตรการโรงแรมและการท่องเที่ยวนะครับ
สำหรับนักศึกษาที่ เรียนสาขาการโรงแรม
เราจะมาดูกันนะครับว่า
เพื่อไว้ให้กับนักศึกษาได้ฝึกประสบการณ์จริงนะครับ
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ
ก่อนออกไปเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพด้านการโรงแรมในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว วันนี้เราก็มาดูนะครับ โรงแรมที่เราเตรียมความพร้อมไว้ให้กับนักเรียนนักศึกษาได้ฝึกประสบการณ์จริง ก่อนออกไปสู่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับ การที่เรามีสถานที่ไว้ให้กับนักเรียนนักศึกษาได้ฝึกประสบการณ์จริงนั้น ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับ ในด้านสถานที่ ไว้ให้กับนักเรียนนักศึกษาได้ฝึกประสบการณ์จริงเพราะว่า
อันนี้จะเป็นบริเวณล็อบบี้ของโรงแรมนะครับ มีการจัด
ที่นี่นะครับ
สวยงามบรรยากาศน่านั่งนะครับ
เราได้เตรียม สถานที่จริงนะครับโรงแรมจริงให้กับ
ล็อบบี้ของโรงแรมแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการอยู่
นักเรียนนักศึกษาได้มาฝึกประสบการณ์
จะไปชมห้องพักกันเลยนะครับว่า
เพื่อก้าวสู่บุคลากรคุณภาพของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในขาขาการโรงแรมนะครับ
จะ มีความสวยงามขนาดไหนนะครับ อันนี้จะเป็นโรงแรมของ ของเราเองก็อยู่ภายในมหาวิทยาลัยนะครับ
วันนี้เราก็จะมาดูไทยห้องนะครับว่า โรงแรมของเรามีห้องแบบไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้อง
ห้อง double bed นะครับ
double bed นะครับ ก็คือห้อง
King size
King Size สำหรับ ครอบครัวหรือคู่รักนะครับที่มาพักผ่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงแรมจริงที่เราเตรียมไว้ให้กับ นักเรียนนักศึกษาได้ฝึก และก็มีการต้อนรับนักท่องเที่ยวหรือแขกผู้มาเยือนจริงๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์ตรงที่นักเรียนนักศึกษาจะได้รับ
ค่ะสำหรับสาขาวิชาการท่องเที่ยวมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะคะ ก็เป็นสาขาวิชาหนึ่งที่มีความน่าสนใจนะคะ ภายหลังจากสถานการณ์โควิดนะคะ รับรองค่ะ มีงานทำแน่นอนนะคะ แล้วก็ในสาขาวิชานี้นะคะ เราจะสอนในวิชาที่มีความหลากหลายในวิชาชีพนะคะ หลังจากเรียนจบไปแล้วเนี่ยนักศึกษาศิษย์เก่าของเราเนี่ยในแต่ละรุ่นนะคะก็จะมีอาชีพที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะคะไม่มีความจำเป็นว่าเราจะต้องไปเป็นไกด์อย่างเดียวนะคะอย่างรุ่นหนึ่งเนี่ยเราก็มีนักศึกษาที่ไปทำงานในเรือสำราญนะคะในต่างประเทศแล้วก็มีเป็นอาจารย์สอนอาชีวะนะคะหรือแม้กระทั่งเป็นพนักงานธนาคารเราก็สามารถทำได้นะคะเพราะว่าอาจารย์ทุกท่านจะสอนเด็กในทั้งทฤษฎีและการปฏิบัติและเป็นคนที่มีจิตใจรักในงานบริการค่ะก็ขอให้นักศึกษาที่ยังสนใจหรือว่ายังหาที่เรียนไม่ได้นะคะมาเรียนในสาขาวิชาการท่องเที่ยวมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีค่ะ สาขาวิชาการโรงแรมนะคะมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเราก็มีสถานที่ฝึกปฏิบัติงานจริงนะคะเป็นอาคารโรงแรมนะคะแล้วก็ในการฝึกประสบการณ์ทางวิชาชีพนะคะนักศึกษาก็ได้ฝึกงานในสถานประกอบการที่เป็นโรงแรมที่มีชื่อเสียงนะคะแล้วก็อยู่ในระดับห้าดาวนะคะสำหรับนักศึกษาที่จบไปเนี่ยก็สามารถทำงานได้หลากหลายอาชีพเช่นกันนะคะทำงานในโรงแรมนะคะแล้วก็เป็นพนักงานที่อยู่ในตำแหน่งงานบริการทั่วไปหรือแม้กระทั่งเป็นอาชีพครูอาชีวศึกษาในสาขาวิชาการโรงแรมนะคะจบระดับปริญญาตรีก็สามารถไปสอนได้นะคะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครยังสนใจที่จะเข้ามาศึกษานะคะก็ยังมีที่นั่งว่างเหลืออยู่อีกเยอะนะคะขอเชิญมาเรียนได้ค่ะที่สาขาการโรงแรมมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีค่ะถ้าสนใจที่จะเรียนทั้งสาขาวิชาการท่องเที่ยวสาขาวิชาการโรงแรมมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะคะก็สามารถติดต่อได้โดยตรงนะคะที่เบอร์ ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ หก แปด ศูนย์ ศูนย์ ถึง ห้า ต่อ หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่ง หรือติดตามเพจของคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเพจของสาขาวิชาการท่องเที่ยวและการโรงแรมสาขามหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีได้ค่ะ
ก็เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับข้อมูลสำหรับคณะศิลปศาสตร์นะครับสาขาการท่องเที่ยวและสาขาการโรงแรมนะครับมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีของเรานะครับซึ่งมีคณะอาจารย์ที่มีคุณภาพนะครับและก็มีสถานที่ไว้รองรับการฝึกงานดีๆแบบนี้สำหรับฝึกประสบการณ์ก่อนออกไปสู่ การเผชิญเผชิญโลกแห่งความจริงนะครับก็คือรับรองแน่นอนว่าเราจะฝึกให้ท่านได้รับความเชี่ยวชาญนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขาวิชานั้นๆและก็รับรองว่าจบออกจากที่นี่แล้วมีงานทำแน่นอนนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ